สวัสดีครับ ในฐานะผมเป็นคนลำพูน และเข้าไปดูใน TikTok กระแสแรง ดัง ในเรื่องของการเลือกตั้งองค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั่วประเทศไทย จังหวัดลำพูน เลือกพรรคประชาชนหรือสีส้ม ไม่มีการซื้อเสียง เราเลือกด้วยตัวของเราเอง เพราะเราอยากจะเห็นเด็กรุ่นใหม่ทำงาน และอยากจะเห็นศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่ เขาจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นคนลำพูนเป็นคนมองคนในแง่ดี เป็นคนให้โอกาสคน โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ พวกเราแก่แล้ว เราอยากจะเห็นอนาคตของลูกหลานที่ดีขึ้นมา ก็เลยต้องเลือกคนรุ่นใหม่ ให้เขาทำงานก่อน ค่อยติ ค่อยเตียน ค่อยด่า อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไปดูใน ติ๊กต็อก คนให้กำลังใจคนลำพูนก็เยอะนะ จริงๆแล้วผมขอขอบคุณนะฮะ คนที่ให้กำลังใจคนลำพูนที่เลือกพรรคประชาชน แต่คนที่ด่าพวกเราเนี่ย ชาวลำพูนโง่ ชาวลำพูนเหมือนควาย บางครั้งก็ด่าลำไยเน่าหรืออดีตอะไรกันมาก็ไม่รู้ เราให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่อะทำงานก่อนดีไหมเนาะ ทำงานถ้าเขาทำดีนั่นแหละนะเราเลือกไปผิด แต่ถ้าเขาทำไม่ดีเราก็สามารถพลิกแพลงได้ โอกาสหน้าเราก็เลือกคนพรรคอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นการให้กำลังใจคนเนี่ยดีที่สุดครับ อย่าไปด่า อย่าไปว่าคนเรามันอยู่ที่ใจตัวเราเอง มันอยู่ที่สิทธิของเราเองว่าเราจะเลือกใคร และเรากำหนดในบ้านเมืองของเราได้ อย่างเช่นลำพูนเลือกพรรคประชาชน เราก็อยากจะลอง เพราะฉะนั้นให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่เถอะ เราแก่แล้ว เราอยากจะเห็นอนาคตดีๆของลูกหลาน เราก็ต้องเลือก และเราก็ต้องลอง ลองแล้วถ้ามันดีเราภูมิใจ ลองแล้วถ้ามันไม่ดีแค่นี้จบนะ ขอบคุณครับ